ดาววิเศษ ส.พาราษฎร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ส.พาราษฎร์ครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
อยู่ที่นี่เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างครับที่นั่น
ก็ฟุกน้อยครับ แล้วก็ฟ้าลิขิตครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับผม
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับวันพิชิต เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษาครับดูตาม
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเดินครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยครับผม
ก็ค่อยไปตามสไตล์เนาะ
ใช่ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่
ที่ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเจอใครครับ
เจอกับ ลืมแล้ว
อืม เป็นไงแล้วผลเป็นไง
ก็ สองฟอร์มหลังก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
อืม แต่ล่าสุดนั่นคือแพ้หรือชนะ ที่แพ้ก็มา
แพ้ครับผม
ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามห้าครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามสี่ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ครับ เหลือจุดแปดครับ
อ๋อเลยจุดแปดโอ้ยสบายสบายเนาะ
สบายครับ
อืม เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อยมา
ก็ร้อยกว่าไฟต์ครับ
เราไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ดาววิเศษด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย